สวัสดีค่ะวันนี้เรามาวิ่งกันนะคะ วันนี้เรามาสวนพลูแล้วเราจะมาวิ่งให้ดู
สองนะครับอ่าวันนี้มากับน้องเบลล่านะครับ อยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ตรงแถวสวนพลูนะครับ บรรยากาศเช้านี้ไม่มีคนเลยครับ โอ้ยน้องเบลล่าวิ่งไปแล้วดูด้วยครับ ทุกคนดูนะครับ
คอปเตอร์ด้วย
โอ้โห บรรยากาศดีครับ ผมไม่มีคนเลยวันนี้ นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมากันตอนเย็นๆนะครับ ส่วนตรงนี้ โอ้โหดูนะครับ วิ่งไม่รอพ่อเลย โอ้โหวิ่งไปเร็วมากดูนะครับ ทุกคนนะครับ อากาศดีครับยามเช้านี้พาเด็กๆมาออกกำลังกายนะครับ น้ำขึ้นนะครับ ตอนนี้ น้องเบล ดูน้องเบลไปไปไกลแล้ว แข็งแรงนะครับเด็ก อามาหาพ่อเร็ว ระวังตกน้ำนะ อ่า ตอนนี้เรามาได้ครึ่งรอบแล้วครับ สนามมันไม่ใหญ่ครับ เดินออกกำลังกายนะครับ สักหนึ่งรอบ อ่า ล้มอีกแล้ว โอเค เราเข้าตรงนั้นก่อน ช่วงเช้าไม่มีคนเลยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมากันตอนเย็นๆ ดูน้องเบลนะครับ ตอนนี้เราเดินมาได้จะรอบนึงแล้วนะครับ จะมีของเล่นของเล่นเด็ก มีที่ปีน อ่า ชิงช้านะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราพักวิ่งแป๊บหนึ่งให้น้องเบลเล่นของเล่นก่อน อ้าว ชิงช้าเขาเอาออกไปแล้วนี่ นะครับ ตอนนี้ชิงช้าไม่มีแล้ว เอาออกไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือแค่ที่ปีน <laughs> อดเล่นเลย ระวังลูกอ่ะค่อยๆปีนนะ
เมื่อวันก่อนพ่อไม่พามา
อ่า ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ ไปเราไปกันต่อสักรอบนึงเร็ว ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยลูก มีแต่ไม้กระดก ระวังนะ
มีมือแค่สองอัน
โอเค
นั่งไม่ได้
นั่งไม่ได้ เดี๋ยววันหลังเราพาน้องโบวี่มาด้วย จะได้มีเพื่อนเล่นโอเคไหม ไปงั้นเราเดินไปอีกรอบนึงดีกว่า เรามาตอนเช้าไม่ค่อยมีคน เราไปดูตรงนู้นไหม เดี๋ยวเราค่อยมาตอนเย็นพาแม่มาด้วย แล้วก็พาน้องมาด้วย ส่วนใหญ่เขาก็จะมากันตอนเย็นๆนะลูก ปีนี้ดี
นั่นไงมีคนมาแล้วสองไม่มีผู้ใหญ่
ไม่เอาลูกไม่ปีนสูงเรามาเร็ว
เย้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไปลงมาเร็วปะเดี๋ยวเราจะไปวิ่งให้ครบหนึ่งรอบแล้วเราก็ไปหาข้าวกินกันนะ กินข้าวเช้าก่อน
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายวิดีโอกันต่อนะคะ
โอเคครับไปเราลงมาลูกปะค่อยๆลงนะระวัง ไปเร็ว
ทำไมชิงช้าเขาโดน ได้
ที่ออกกำลังกายนะ
ไปออกกำลังกาย
อ่า เดี๋ยวเบลล่าจะลองไปเล่นที่ออกกำลังกายของผู้ใหญ่นะครับ ระวังหล่นนะครับ ช้าๆ ช้าๆ อืม อ่า ตรงนี้จะเป็นโซนที่ออกกำลังกายของผู้ใหญ่นะครับ อ่า น้องเบลมาแล้ว อ่า ดูนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ วงล้อนะครับ วงล้อนะครับ ตัวนี้เอาไว้บิดบริหารเอว ระวังนะครับ มานี่แล้วลูก อ่า ไปไหนอีก อ่า ต่อมาตรงนี้เป็นที่อะไรอ่ะ อันนี้อะไรเบล
อ๋อหนูว่าไปสวนลุมดีกว่าที่นี่เราไม่มีของเล่นเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปนะ อันนี้อันนี้มันเป็นที่ออกกำลังกายที่บริหารอกกล้ามเนื้อแขนนะครับ แล้วก็นี้ก็เหมือนกัน เป็นที่บริหารหัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อแขน แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้จะเป็นที่บริหารสะโพกแล้วก็เอวนะครับ ไม่มีคนเลยวันนี้ เขาน่าจะมากันตอนเย็นๆอ่ะ แต่ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันนะครับ มีจักรยาน มีที่บริหารขานะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปต่อทางนู้น หนึ่ง สอง สาม เอาวิ่งมาเลย โอ้โห ตอนนี้น้องเบลวิ่งมาแล้วนะครับ โอ้โห วันนี้นะครับ สนามของเขาคนเดียวเลย
สวนลุมดีกว่า
โอเค วันนี้ไม่มีคนเลย วันนี้เขามากันตอนเย็นๆ ก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน โอเคไหม
ไม่เอาอยากไปสวนลุมอ่ะ
สวนลุมเหรอ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปนะ เอาเดินขึ้นยังดูไป แดดเริ่มร้อนแล้วครับ
โอ้ ยโหสวนลุมมาก
อ่า วิ่งมานี่แล้วครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้
เหนื่อย
เหนื่อยแล้ว แดดเริ่มออกนะครับ ตอนนี้
พ่อ
หิวข้าวหรือยังครับ
โอ้
หิวแล้ว หนูจะกินอะไรอ่ะ
บะหมี่
อยากกินบะหมี่อีกแล้ว น้องเบลล่าชอบกินบะหมี่ วันนี้เรามาที่ อ่า สวนเฉลิมพระเกียรติตรงสวนพลูนะครับ ก็เอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับ ถ้าใครอยากวิ่งใกล้ๆแถวนี้นะครับ ก็ระยะทางไม่ไกลประมาณหนึ่งกิโลนี่นะครับ ชื่อเต็มๆก็คือตรงนี้ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนี่ดูตึกนี่นะครับ ดูโดยรอบ อ่าโอเค เดี๋ยวน้องเบลฝากช่องหน่อยเร็ว เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันละ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามเบลล่าด้วยนะครับ เพิ่งเริ่มทำคลิปจริงจังนะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอดีๆออกมาให้ชม โอเค เยอะมาก เย้ ขอบคุณครับ